พื้นที่สี่เหลี่ยมเขามีกี่สูตรนะ ตามมาทางนี้ค่ะครูเปิ้ลจะบอกให้ ถ้าใครยังไม่รู้จักสี่เหลี่ยมนะคะครูเปิ้ลแนะนำให้กลับไปดูคลิปก่อนหน้าค่ะ มีคลิปการแนะนำเกี่ยวกับรูปสี่เหลี่ยมด้วยนะ เรามาทบทวนกันนิดนึงนะคะ รูปสี่เหลี่ยมเนี่ยมีทั้งหมด 7 แบบ ถ้าใครยังไม่รู้ว่า 7 แบบนั้นมีอะไร ในคลิปก่อนหน้าครูเปิ้ลสอนหาความยาวรอบรูปและแนะนำสี่เหลี่ยมทั้ง 7 แบบนี้ไว้แล้วนะคะ ให้กลับไปดูก่อนนะคะ แล้วค่อยมาดูคลิปนี้ ส่วนในคลิปนี้ค่ะครูเปิ้ลจะสอนหาพื้นที่ของรูปทั้ง 7 แบบนี้นะคะ สี่เหลี่ยมแรกของเราเลยนะคะ คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี้ยเขาจะมีด้านทุกด้านยาวเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เขาให้มา 5 เมตร แปลว่าด้านอื่นๆที่เหลือก็คือ 5 เมตร เช่นเดียวกันค่ะ สูตรพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสเมื่อเราทราบความยาวด้านนะคะ ก็คือด้านคูณด้านง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ทีนี้ด้านของเราในรูปนี้นะคะ ยาวด้านละ 5 ใช่ไหมคะ ก็เป็น5คูณ5ได้ 25 เวลาตอบหน่วยพื้นที่นะคะ จะต้องมีคำว่าตารางก่อนด้วย เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ 25 ตารางเมตรค่ะ มาดูสูตรที่ 2สำหรับสี่เหลี่ยมจัตุรัสกันนะคะ สูตรนี้จะใช้เมื่อเราทราบเส้นทแยงมุมค่ะ ตอนนี้นะคะ โจทย์ข้อนี้ให้เส้นทแยงมุมเส้นแรกมาว่า 8 เมตรนะคะ เส้นทแยงมุมคือการลากจากมุมฝั่งหนึ่งไปยังมุมอีกฝั่งหนึ่งค่ะ แล้วเราก็มีเส้นทแยงมุมอีกเส้นหนึ่งค่ะ ซึ่งของสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ย เส้นทแยงมุม 2 เส้นนี้ยาวเท่ากัน และตั้งฉากกันด้วยนะคะ การที่เส้นทแยงมุม 2 เส้นนี้ตั้งฉากกันทำให้เกิดสูตรนี้ขึ้นค่ะ เศษ1ส่วน2คูณผลคูณของเส้นทแยงมุมค่ะ แทนค่าลงไปนะคะ1ส่วน2คูณผลคูณของเส้นทแยงมุม แปลว่าเราต้องเอาเส้นทแยงมุมมาคูณกันค่ะ ซึ่งเส้นทแยงมุม 2 เส้นของเราคือ 8 เมตร กับ 8 เมตรนะคะ ตรงสีเขียวเลยค่ะ เราก็เลยกลายเป็น1ส่วน2คูณ8และคูณ8ค่ะ ตัดทอนนะคะ เอา 2 ตัดกับ 8 ค่ะ เหลือ 4 ตอนนี้ตัวเลขของเราก็เหลือ1คูณ4คูณ8ได้ 32 หน่วยยังคงมีคำว่าตารางเหมือนเดิมนะคะ คำตอบข้อนี้ก็เลยเท่ากับ 32 ตารางเมตรค่ะ ตามมาดูสี่เหลี่ยมที่2นะคะ ก็คือสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งคุณสมบัติของสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ย เราจะมีด้านกว้างและด้านยาว ซึ่งข้อนี้เนี่ยให้ด้านกว้างคือ 4 นิ้ว และด้านยาวคือ 7 นิ้วค่ะ พื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช้สูตรนี้นะคะ กว้างคูณยาว จำให้ดีๆอีกครั้งนะ กว้างคูณยาวค่ะ ข้อนี้ด้านกว้างคือ 4 นิ้วแทนลงไปค่ะ และด้านยาวคือ 7 นิ้วนะคะ4คูณ7ได้ 28 หน่วยเป็นตารางนิ้ว ข้อนี้ก็เลยตอบว่า 28 ตารางนิ้วนะคะ แต่ถ้าเราไม่ทราบด้านแต่เราทราบเส้นทแยงมุมรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็จะมีสูตรเช่นเดียวกันค่ะแต่คุณสมบัติของสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยเส้นทแยงมุมเขาไม่ได้ตัดกันเป็นมุมฉากนะคะจะใช้สูตรเดียวกับสี่เหลี่ยมจัตุรัสไม่ได้ค่ะเส้นทแยงมุมเส้นแรกเนี่ยยาว10นะคะอีกเส้นหนึ่งเส้นสีเขียวอ่อนนะคะที่ลากมาตั้งฉากกับเส้นทแยงมุมเส้นนี้เราเรียกเขาว่าเส้นกิ่งนะคะเราจะลากมา2เส้นค่ะจากมุมข้างบนลากมาตั้งฉากกับเส้นทแยงมุมเส้นแรกได้3นิ้วแล้วก็มีอีกเส้นหนึ่งค่ะลากไปตั้งฉากเช่นเดียวกันได้3นิ้ว2เส้นนี้เขาจะยาวเท่ากันนะคะสำหรับสี่เหลี่ยมผืนผ้า พื้นที่นะคะมาดูสูตรกันค่ะเศษ1ส่วน2นะคะคูณเส้นทแยงมุมและคูณผลบวกของเส้นกิ่งค่ะ ลองแทนค่ากันลงไปกันดีกว่าค่ะ1ส่วน2คูณเส้นทแยงมุมเส้นแรกที่ยาวๆนะคะสีเขียวเข้มตรงนั้นก็คือ10นะคะส่วนผลบวกเส้นกิ่งก็คือเส้นสั้นๆนะคะที่2เส้นเอามาบวกกันก็จะเป็น3บวก3นะคะ ตัดทอนค่ะเอา2ตัดกับ10นะคะได้เท่าไหร่เอ่ย2อะไรได้10นะ2 5นั่นเองเอา1คูณ5ก่อนเลยค่ะ1คูณ5แน่นอนได้5นะคะในวงเล็บนะคะ3บวก3เราได้ออกมาเป็น6ค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะเหลือแค่5คูณ6เท่ากับ30หน่วยเป็นตารางนิ้วค่ะคำตอบข้อนี้คือ30ตารางนิ้วนะคะ สี่เหลี่ยมที่3ค่ะก็คือสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนน้องคนนี้เขาจะเหมือนสี่เหลี่ยมจัตุรัสแต่เขาจะเอียงด้านของเขาจะเท่ากันทุกด้านด้านล่างสุดที่โจทย์ให้มาว่า3เซนติเมตรเราเรียกเขาว่าฐานนะคะและจากมุมข้างบนค่ะลากมาตั้งฉากกับฐานจำไว้นะคะเส้นนี้เราจะเรียกว่าสูงค่ะสูงจะต้องตั้งฉากกับฐานเสมอค่ะคล้ายๆกับสามเหลี่ยมไหมเอ่ย ทีนี้มาดูสูตรค่ะพื้นที่ของสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะก็คือฐานคูณกับสูงนั่นเอง สูตรคล้ายๆกับสามเหลี่ยมเลยถ้าใครยังไม่เคยดูสามเหลี่ยมกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแทนค่าลงไปค่ะฐานคือ3เซนติเมตรด้านล่างเลยค่ะสีเขียวเห็นไหมคะ ส่วนความสูงค่ะคือเส้นที่ลากลงมาตั้งฉากก็คือ2เซนติเมตรนั่นเอง3คูณกับ2นะคะได้ผลลัพธ์เท่าไหร่เอ่ย ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกผลลัพธ์คือ6นั่นเองเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ6ตารางเซนติเมตรค่ะ ทีนี้ถ้าเราไม่ทราบฐานไม่ทราบสูงแต่ทราบเส้นทแยงมุมของสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเราก็มีเช่นเดียวกันค่ะทีนี้คุณสมบัติของสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ยน้องเขาคล้ายๆจัตุรัสถูกต้องไหมคะเราก็เลยจะใช้สูตรเดียวกับสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะเพราะคุณสมบัติของสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนที่เหมือนกับสี่เหลี่ยมจัตุรัสคือเส้นทแยงมุมเขาตัดกันเป็นมุมฉากค่ะแต่2เส้นของน้องเนี่ยยาวไม่เท่ากันนะคะเส้นหนึ่งเนี่ยยาว9ยาวๆหน่อยค่ะอีกเส้นหนึ่งยาว6ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเส้นทแยงมุมเขาตัดกันเป็นมุมฉากก็จะต้องใช้สูตรนี้เลย1/2คูณผลคูณของเส้นทแยงมุมเหมือนกับสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ แทนค่าลงไปกันนะคะเศษ1/2คูณผลคูณของเส้นทแยงมุมนำ2เส้นที่มีค่ะมาคูณกันเส้นแรก6เซนติเมตรนะคะส่วนเส้นยาวๆค่ะ9เซนติเมตรเห็นไหมคะ แทนค่าลงไปเลยค่ะเสร็จแล้วตัดทอนนะคะนำ2ตัดกับ6เหลือ3ถูกต้องไหมคะตอนนี้ตัวเลขของเราเหลือ1คูณ3และคูณ9ได้27หน่วยเป็นตารางเซนติเมตรนะคะเห็นไหมคะไม่ว่ารูปไหนก็ง่ายนิดเดียว ตอนนี้มาถึงสี่เหลี่ยมที่4แล้วค่ะสี่เหลี่ยมที่4คือสี่เหลี่ยมด้านขนานค่ะสี่เหลี่ยมด้านขนานน้องเขาจะคล้ายๆกับสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะแต่เขาจะเอียงนิดนึงแต่ก็คล้ายกับสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนด้วยค่ะเพียงแต่ด้านเขายาวไม่เท่ากันค่ะด้านล่าง5วานะคะเราเรียกว่าฐานส่วนเส้นสีส้มที่เราลากลงมาตั้งฉากกับฐานเราเรียกว่าสูงเหมือนที่ครูบอกไว้ค่ะว่าฐานต้องตั้งฉากกับสูงเสมอนะคะเพราะฉะนั้นสูตรพื้นที่เหมือนกับสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเป๊ะเลยค่ะก็คือฐานคูณสูงค่ะแทนค่าลงไปนะคะฐานคือ5วาที่อยู่ด้านล่างส่วนความสูงก็คือเส้นที่ลากลงมาตั้งฉากตรงเส้นสีส้มนะคะก็คือ3ค่ะ นำ5มาคูณกับ3ได้15หน่วยมีคำว่าตารางเหมือนเดิมนะคะก็จะเป็นตารางวาค่ะเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้เป็น15ตารางวาไปเลย แต่ถ้าเรารู้เกี่ยวกับเส้นทแยงมุมนะคะของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเราก็หาได้เช่นเดียวกันค่ะทีนี้พอรูปเขานะคะคล้ายๆกับสี่เหลี่ยมผืนผ้าสูตรเขาก็เลยไปเหมือนกับสูตรสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะเพราะว่าเส้นทแยงมุมของน้องสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะเขาไม่ตัดกันเป็นมุมฉากค่ะเส้นสีส้มเข้มๆนะคะเราเรียกว่าเส้นทแยงมุมยาว12วาค่ะส่วนเส้นสีส้มอ่อนๆที่เป็น5วาตรงนี้ลากลงมาตั้งฉากกับเส้นทแยงมุมเราเรียกน้องเขาว่าเส้นกิ่งนะคะเส้นกิ่งเราจะมี2เส้นด้วยกันนะคะและยาวเท่ากันด้วยค่ะสำหรับสี่เหลี่ยมด้านขนานคือ5วาเท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นสูตรเราจะใช้สูตรเดียวกับสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะก็คือเศษ1/2คูณเส้นทแยงมุมแล้วก็คูณผลบวกของเส้นกิ่งค่ะ ทีนี้เราจะแทนค่าลงไปกันนะคะเศษ1/2เส้นทแยงมุมเส้นแรกก็คือ12วานะคะส่วนผลบวกเส้นกิ่งเส้นกิ่งมี2เส้นค่ะนำมาบวกกันก็คือเส้นสั้นๆคือ5วาบวก5วาค่ะ ทีนี้ตัดทอนนะคะเลข2ของเราตัดกับ12นะคะเหลืออะไรเอ่ยช่วยครูเปิ้ลคิดหน่อย ใครตอบได้บ้าง เหลือ6นั่นเองนำ1คูณ6ค่ะเราได้คำตอบมาเป็น6นะคะส่วนในวงเล็บนะคะ5บวก5เราได้10ค่ะ6คูณ10จะได้เท่าไหร่นะ อ๋อนึกออกแล้วได้60ตารางวานั่นเอง รูปที่ 5 แล้วนะคะ รูปที่ 5 ของเราคือสี่เหลี่ยมคางหมูค่ะ สี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยคุณสมบัติจะมีแค่ข้อเดียวเลย คือด้านตรงข้ามน้องเขาขนานกันนะคะ สูตรก็จะไม่เหมือนคนอื่นค่ะ เส้นข้างบนเราเรียกว่าด้านคู่ขนานนะคะ ที่คู่กับด้านล่าง เพราะฉะนั้นเส้นบนกับเส้นล่างเนี่ยเราเรียกเขาว่าด้านคู่ขนานค่ะ ส่วนเส้นสีส้มที่กำลังลากอยู่นะคะ เราลากลงมาตั้งฉากกับฐานด้านล่างค่ะ เส้นนี้เราเรียกว่าสูงเหมือนเดิมนะคะ มาดูสูตรกันเลยดีกว่าค่ะ สี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ สูตรของน้องเขาก็คือเศษ1ส่วน2คูณผลบวกของด้านคู่ขนานค่ะ คืออันบนกับอันล่างนะ แล้วก็คูณความสูงค่ะ ก็คือเส้นสีส้มนะคะ แทนค่าลงไปนะคะ1ส่วน2ผลบวกของด้านคู่ขนานก็ประกอบไปด้วย6บวกกับ10ค่ะ เพราะว่าเขาใช้คำว่าผลบวก เราเลยเอาตัวเลขมาบวกกันนะคะ แล้วก็คูณกับความสูง ซึ่งความสูงก็คือเส้นสีส้มคือ3ฟุตนะคะ คิดเลขนะคะ เราตัดทอนค่ะ แต่ก่อนอื่นจะตัดทอนเนี่ย เราต้องคิดในวงเล็บก่อน ก็คือ6บวก10เนี่ย เราได้16ใช่ไหมคะ แล้วค่อยคูณ3 หลังจากนั้นเราจะตัดทอนแล้วนะคะ เอา2ตัดกับ16ได้เท่าไหร่นะ อ๋อ ได้8ค่ะ ตอนนี้ตัวเลขที่เหลือคือ1คูณ8คูณ3เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ข้อนี้เท่ากับ24ตารางฟุตนะคะ ทีนี้ถ้าเราไม่ทราบความยาวด้านของสี่เหลี่ยมคางหมู ถามว่าทราบเส้นทแยงมุมสามารถหาได้ไหมนะ ได้เหมือนกันค่ะ สี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ เส้นทแยงมุมของน้องเขาไม่ได้ตัดกันเป็นมุมฉากค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้สูตรเดียวกับสี่เหลี่ยมผืนผ้า และสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ เส้นสีส้มที่ลากมา อย่างนี้เราเรียกว่าเส้นทแยงมุมนะคะ ส่วนเส้นสีส้มอ่อนที่ลากมาตั้งฉากกับเส้นทแยงมุมแบบนี้ เราเรียกน้องเขาว่าเส้นกิ่งค่ะ เส้นนี้โจทย์ให้มาว่า4ฟุตนะคะ เส้นกิ่งไม่ได้มีเส้นเดียวค่ะ ลากจากอีกมุมนึงขึ้นไปตั้งฉากกับเส้นทแยงมุม ก็เรียกเส้นกิ่งเหมือนกันค่ะ เส้นนี้ดูเหมือนจะยาวหน่อย ยาว5ฟุตค่ะ มาดูสูตรกันนะคะ สูตรพื้นที่ของสี่เหลี่ยมคางหมูที่เหมือนกับพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือเศษ1ส่วน2คูณเส้นทแยงมุมและคูณผลบวกของเส้นกิ่งค่ะ แทนค่ากันดีกว่าค่ะ1ส่วน2เส้นทแยงมุมคือสีส้มทึบๆนะคะ คือตรงนั้นเป็น8ฟุตค่ะ ผลบวกของเส้นกิ่งนำเส้นกิ่ง2เส้นมาบวกกันนะคะ ก็คือเส้น4ฟุตและเส้น5ฟุตค่ะ ตัดทอนกันดีกว่าค่ะ2ตัดกับ8นะคะ เหลืออะไรนะ อ๋อ เหลือ 4 นั่นเอง นำ1คูณกับ 4 ได้ 4 ค่ะ และในวงเล็บนะคะ 4 บวก 5 ได้ 9 ถูกต้องไหมคะ ทีนี้เราต้องนำ4คูณกับ 9 ค่ะ 9 4 ได้เท่าไหร่นะ 9 4 ได้ 36 หน่วยเป็นตารางฟุตค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะ รูปอะไรก็ทำได้ค่ะ ตอนนี้มาถึงที่รูปที่ 6 แล้วค่ะ ที่รูปที่ 6 เนี่ยคือสี่เหลี่ยมอะไรใครจำได้ไหมคะ มาแล้วค่ะ สี่เหลี่ยมรูปว่าวนั่นเอง สี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ เขาจะมีเส้นทแยงมุม2เส้นที่ตัดกันเป็นมุมฉากแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เขามีเส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากแบบนี้ เขาก็เลยใช้สูตรแบบเดียวกันกับสี่เหลี่ยมจัตุรัสและสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนค่ะ สูตรพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสและสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เมื่อรู้เส้นทแยงมุมก็คือเส้น1/2คูณผลคูณของเส้นทแยงมุมค่ะ เท่ากับ1/2นำเส้นทแยงมุมมาคูณกันนะคะ เส้นแรกก็คือ 6 เส้นสั้นๆค่ะ ส่วนเส้นยาวๆแนวตั้งก็คือ 9 ค่ะ เป็น6คูณ9นะคะ หลังจากนั้นครูจะตัดทอนค่ะนำ2ตัดกับ 6 ได้ 3 ถูกต้องไหมคะ ตอนนี้ตัวเลขเหลือ1คูณ3คูณ9ได้เท่าไหร่นะ อ๋อ ได้ 27เหรอ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ 27 ตารางเมตรจ้า ได้ทุกรูปอีกแล้วเห็นไหม สำหรับสูตรของสี่เหลี่ยมรูปว่าวและสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่านะคะสองรูปนี้นะคะจะมีแค่อย่างละสูตรเท่านั้นค่ะไม่เหมือนเพื่อนๆ5รูปก่อนหน้าสูตรสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่านะคะเส้นทแยงมุมน้องไม่ได้ตัดกันเป็นมุมฉากเพราะฉะนั้นจะใช้เหมือนรูปอะไรบ้างนะสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมด้านขนานสี่เหลี่ยมคางหมูและสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่าใช้สูตรเดียวกันค่ะ14เส้นสีส้มเราเรียกว่าเส้นทแยงมุมนะคะส่วนเส้นสีส้มอ่อนที่ลากมาตั้งฉากกับเส้นทแยงมุมเราเรียกว่าเส้นกิ่งค่ะเส้นกิ่งมี2เส้น2เส้นนี้ยาวไม่เท่ากันนะคะเส้นแรกข้างบนโจทย์ให้มาว่า5หน่วยค่ะส่วนเส้นข้างล่างโจทย์ให้มาว่า4หน่วยนะคะมาแทนค่าลงไปกันดีกว่าค่ะพื้นที่ของสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่าก็คือเส้น1/2คูณเส้นทแยงมุมและคูณอะไรคะตอบสิ ถูกต้องคูณผลบวกของเส้นกิ่งค่ะแทนค่ากันนะคะเศษ1/2เส้นทแยงมุมคือเส้นยาวๆนะเส้นสีส้มยาวๆก็คือ14ค่ะส่วนผลบวกเส้นกิ่งนำเส้นกิ่ง2เส้นมาบวกกันนะคะก็คืออันแรก5หน่วยและอันที่2คือ4หน่วยค่ะ หลังจากนั้นทำอะไรดี ตัดทอนดีกว่าค่ะ 2 ตัดกับ 14 ได้เท่าไร ได้ 7 นั่นเอง นำ1คูณกับ 7 ค่ะ 1คูณกับ 7 ได้ เท่าไหร่ ได้ 7 โอเค ในวงเล็บนะคะ5บวก4ค่ะ เราได้ออกมาเป็น 9 ค่ะ ตอนนี้ค่ะจะหาคำตอบนะคะ นำ7คูณกับ 9 9คูณ7 ได้เท่าไหร่นะ9 7 ได้ 63 หน่วยเป็นตารางหน่วยค่ะ เห็นไหมคะ มีทั้งหมด 7 รูป สูตรก็มีเยอะตามไปด้วย เพราะฉะนั้นฝึกท่องและฝึกทำบ่อยๆกันนะคะเด็กๆ สำหรับคนที่ชอบคลิปที่มีเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้นะคะ กด subscribe กดไลค์ และกดแชร์ไว้นะคะ เพื่อจะได้เห็นคลิปของเราก่อนคนอื่นนะ สำหรับคนที่มีข้อสงสัยนะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ ครูจะตอบทุกข้อสงสัยเลย ส่วนใครที่อยากให้เราทำคลิปอะไรนะคะ บอกเราที่คอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย